บล็อกเด้งครับบล็อกเด้งบาคาร่าครับ
เราจะเล่นไหม
เอามากินข้าวมา
เงินดีๆเงินดีๆครับ
รู้จักบาคาร่าก็ไม่อยากจะโม่ ขอโม่หน่อยรายการ สวัสดีครับ JB ครบเครื่องเรื่องไอทีพาเราไปนู่นไปนี่ไปซื้ออะไรไม่รู้แล้ว
เอ๊ะนี่มันยังคืนมึงแล้วนะเพื่อน
JIB
ไม่เสียแล้วเนี่ย
มาพร้อมเครื่องและไอทีและบริการอันดีและดี ช่องของคุณ เพลินเพลิน
เราจะเล่นไหมเราจะ
Rainbow Six กิ๊ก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 
เล่นไหมเนี่ย
สวัสดีน้องชาย เอ้ยไปดูใน YouTube ดิภาพมันกระตุกปะวะ
เอาออกไปเลยมา จะเล่นไหมเนี่ย ไม่เล่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ็งไปดูใน Facebook ดิว่ามันกระตุกไหม กิ๊ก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  สวัสดีน้องชาย เอ้ยไปดูใน YouTube ดิภาพมันกระตุกปะวะ
เอาออกไปเลยมา จะเล่นไหมเนี่ย
เอลิสเอลิสเอลิส
ไม่เล่นนะ ฮะ
จะไปแจกก่อน ไปแจกในกลุ่มก่อน
แจกเลย
ลิงก์ YouTube
ได้เลยได้เลย
ลิสเอายัง
รอก่อนดิ
เอาลอยเจนก่อนอย่าพึ่งเอลิสมึงรีบกดไปไหนเกิน
บอกพร้อมยัง
ลอยเจนก่อนเจนจะเล่นด้วย เองไม่ต้องรีบก็ได้บางทีอ่ะ ภาพมันค้างเหรอวะ stream อ่ะ
เอ้ยกำลัง ส่งไปไม่รู้ได้ตอนไหน
มามีโปโกะไอสัตว์
เฮ้ยใครก็ได้ไปดูใน YouTube ดิมันค้างไหมเจนดูดิเจน
อะไร
โคตรค้างเลย
เฮ้ยเยสเจน เงินใครอ่ะ เจน
อืม
ตอบแชทดิ
อืมกูดิ เอ้ย
ได้เปล่าเพื่อนอ่ะ
เอ้ย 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 เอ้ย
กูถามตอบก่อนในสัตว์ของ เจส ไม่ต่ำกว่า30,000นะน่ะอย่างนั้นน่ะ เจนเร็ว ไอ้เจน
ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะ
30,000
12,000
พูดทำไมมันหนาจังวะไอ้เหี้ย
เชิญมาเชิญมา
กูถามว่าของใคร
ของ
ของพ่อ <laughs> ของแม่ <laughs> เข้ามาเข้ามา
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
แล้วสดเป็นไงค้างไหมดูดิดูดิ
สเตทอีก
สเตท
ดีนะไม่สเตทฝัน
ไอ้เหี้ยน้องกูไม่หัวร้อนว่ะ
แม่ง เกือบสเตทฝันแล้วไอ้เหี้ยอีกนิดเดียว
เจนดูไลฟ์สดใน YouTube ดิค้างไหม
ถ้าเฟสสเตทฝันที่กูแตกแน่ๆไอ้เหี้ยจาก15
ไม่นะเข้ามาใหม่เชิญละ
ล้านเป็น 25 ล้านเลย
เอ้า
ก็ถึงบอกไงนาย เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
ใช่แล้วเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาพวกเรามันรวยอยู่แล้ว พวกเราระดับมหาเศรษฐีดูไบอะเนาะ
ดู stream ในไหนอะ
ใน YouTube ไงบื้อเฮ้ยหยอกหยอกหยอก
ต้องเข้ายังไงอะ
เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้เพื่อน
ไอ้สัตว์
เออ
กดเข้ามากดเข้ามา
ขอให้ส่งเข้ามาในดี
กด
เพลินๆอีกแกโอ้
ไอ้บ้ากดดิไอ้บ้าไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร ตีหนึ่งแล้วจะเพลินไม่เพลินมึงดูเอาแล้วกัน
ตั้งแต่นั้นแหละโอ้ คอมยังกาก
ใคร
ยังแหลกเลย
จริงเหรอ
เออ
โอ้โหร้องแหลกนะกูดูยังไม่
ดูคลิปเก่าไปดูคลิปเก่า
อ๋ออันนั้นมันแหลกอันนี้เปลี่ยนโปรแกรมใหม่แล้วไง
เอาเงิน 1.5 ล้านไปเก็บก่อนเอาไว้ให้ลิศ
มันไม่เชิงหรอกมันเป็นที่เน็ตไอเจน
ไอ้นาย ไอ้นายใช้โปรแกรมอะไร
มันเป็นที่เน็ตเว้ย
ใช้โปรแกรมอะไร
ไอ้นี่ไงไอสตรีมเมอร์ OBS
เดี๋ยวสักตาสองตากูไปละ
โอ้ยสี่ตาไปอย่างเงี้ย
ชอบยื้อตลอดเลยมึงอะ
สี่ไปเร็วขอสี่ได้ไหม
โอ้โหแม่งมาปอกเก้าไอ้เหี้ย
สามสาม
สำหรับการฉลองไอเจนกลับบ้านอ่ะขอสี่เกม
สามสาม
สี่สี่อย่าต่อรองไอสัตว์สี่
สาม
สี่
สาม
สี่
สาม ไอเคนก็
ลงไหนอะลงไหน
เฮ้ย
สยามนาดาจะมา
ลงตรงรถตำรวจระวังมันดักไก่นะ
สยามนาจะบ้า
กูแย่งเลยอะกูแย่งอาร์ตมันเลย
เพิ่งซื้อมาใหม่ต้องใช้
อะแอดอาร์ตเขาเรียกว่าอะไรเฮ้ยดึกๆแล้วลิ้นแม่งพันไว้สัตว์
แอด แอด
อัด อัช
เป็นยาอ่อน
อัช อัช
เบาๆพ่อกูหูดีเดี๋ยวตื่น
โอเคโอเคโอเค หูหรือหี <laughs> มึงพูดชัดดิกูไม่ได้ค่อยได้ยิน
หู
อ๋อ
เออ
หู หูทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
We need to locate a bomb.
หิ ว หิว หิว
หิวข้าวจังเลยตอนตีหนึ่ง <laughs> เฮ้ยกูถือระเบิดเหรอไม่เอาไม่อยากได้ระเบิด
หิว
พอเราพรุ่งนี้ต
ชั้นแรก
อนเช้าก็จะรีบไป
ชั้นแรก ชั้นแรกออกนะหยอกนะคุณเล่นนะ
ใช่ใช่ใช่
ชั้นแรกไม่เจอ
รอได้รอได้ เจน โอ้โหกู
ไม่น่าใช่ชั้นล่างนะไอบี
บันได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  บันไดชั้นสองกูโดนแล้วเพื่อน
ชั้นบนชั้นบนชั้นบนครับ
สเตทไปครับผม สเตทไป
ชั้นบนครับชั้นบนชั้นบน
น้องกูก็สเตจอย่างเดียวเลย
มันเล่นอยู่เหรอ
เออ เรื่องเอาตังค์ไง
ตอนที่เขา
Insertion in 10 seconds.
เข้ามาตอนแรกๆเขา หนี
5 seconds.
เออ
โอ้ เน็ตเน็ตแม่งไอ้นี่ว่ะ
Your mission is to locate and defuse a bomb.
รอครับกู มาก่อนไอ้เหี้ยรอ JB กูก่อน
เรียกทำไม
โอ้โหป๊อกเก้าแม่งไอ้สัตว์
ไอลิส
เฮ้ย
ไอตัวนี้มันถือค้อนนะอ๋อสี่
เดี๋ยวกูจะปิด live stream ละ
ทั้งที
มาคืนได้เลยนะลิศนะ
Rainbow Six Rainbow Six Rainbow Six
กู
นี่ยังหัวบัง
ไม่เอา พ่อมึง แม่งปอกแปด แม่ง แล้วพอแม่งปอกแปด แพ้ แม่ง
ไอ้อยู่ห้องนี้ไอ้เจอยู่ห้องนี้
You must recover the defuser.
เอายิงดิโหไม่ยิงวะ
The defuser is now secured.
เอาเดี๋ยวดิ Help me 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 Hello hello
You located a bomb.
โอเค very good ไอสัตว์ใครวะเนี่ย เอ้า
Op 4 last operator standing.
โอ้โห กูปิด live stream แป๊บ <laughs> เออมันขึ้นเตือนว่าเน็ตกูกากเลย
หลังมาหลังมาหลังมา
เฮ้ยแต่โปรแกรมนี้ดูแล้วไม่
ข้างหน้าข้างหน้านะจ๊ะ
lag นะ
เข้าไปเข้าไไปเข้าไปเข้าไป มีแพนไหมแพน
มันใช้อะไรวะ
อยู่ไหม
CPU หรือการ์ดจอเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ามันกินอะไร
วางแผนโอเคสวยชนะ
Defuser is on.
โอ้กิน CPU เฮีย CPU แม่ง ลั่นอย่างสูงเลย
ยังไม่ยิง